สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วหนึ่งเถ้าแก่น้อยนะครับ วันนี้ผมโชคดีมากเลย มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับ นี่เลยเพื่อนๆ เพื่อนๆงงไหมฮะคืออะไร มันคือว่านทุ่งเศรษฐีนะครับ หรือว่าเศรษฐีเรือนแก้ว ตามความเชื่อโบราณใครที่มีบุญวาสนาได้เอาไปปลูกนะครับ จะทำให้ค้าขายกิจการรุ่งเรืองร่ำรวยมาก หรืออีกท่านหนึ่งก็เคยบอกว่า ถ้าไปปลูกกับคนที่มีคู่รักนะครับ หรือคนที่เขาจะแต่งงานกันนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็น รักเดียวนะฮะที่เขาเรียกกันว่าว่านเมียหลวงนะครับ โอเคครับงั้นเราก็มาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่อยากจะรวย เหมือนพี่เขาบ้าง ผม ได้มีโอกาส ได้มาปลูกหวังว่าจะรวย เหมือนกับเขานะครับ พี่แกบอกว่ามันปลูกง่ายนะครับ โอ้ รากเยอะมากแล้วต้นนี้มีดอกด้วย เป็นสิริมงคลมากๆครับ ครับผม นี่ครับต้นนี้เป็นดอกเลยนะครับเห็นเขาบอกว่าถ้าปลูกไปแล้วมันมีดอกให้เอา ผ้าขาวนะครับมาล้อมไว้จะเป็นสิริมงคลมากๆเลย บางคนเอาไปปลูกค้าขายจนรวยเป็นเศรษฐีก็หลายคนนะครับ ครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะได้นะครับ ว่านเศรษฐีของเรา เข้าไปกดดูที่ช่อง YouTube My ออมสินนะครับพี่สุริยาแก เขาขายอยู่เขาให้ความรู้ด้านสมุนไพรอยู่นะครับ ทีนี้แกก็ให้ผมมาฟรีๆนะครับขอบคุณมากครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ